สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ Joe Secret Channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงเบื้องหลังการทำงานออกแบบอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำงานร่วมกับแบรนด์นะครับ Talon e-Sport Thailand นะครับซึ่งทาง Talon เนี่ยเขาจะมีทีมนักกีฬานะครับที่เข้าร่วมแข่งขัน e-sport นะครับเป็นเกม Valorant นะครับแล้วก็ทาง Talon นี่ก็สนใจอยาก crossover กันกับการ์ตูน Joe the Secret Agent นะครับในรูปแบบของเสื้อยืดนะเป็นลายเสื้อยืดนะครับผมก็ได้ข้อมูลนักกีฬาทั้ง หกคนของทาง Talon มาแล้วผมก็ลองออกแบบตัวงานนะครับที่ที่ผสมผสานกับ Joe Secret Agent เข้าไปแล้วก็เลยเอามาทำให้ดูเป็นเบื้องหลังกันเผื่อใครสนใจในแง่การออกแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว งาน Present นะครับตัว Direction นะครับของงานออกแบบที่ เสื้อยืดที่ทำร่วมกับทาง Talon นะครับก็ตอนนั้นก็ทำไปสามแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับก็คือใช้ตัวฟอร์มของโลโก้นะครับของ Talon e-Sport นะครับในการ จัดวางนักกีฬาทั้งหกคนลงไปซึ่งก็จะพอดีเลยนะครับแล้วก็เอาโจไว้ตรงส่วนหัวเล็กๆนะพร้อมกับลายเซ็น นะก็ลองใส่ไปกับลายเสื้อสองสีนะครับ ขาวกับเทาแล้วก็ลองใส่สีเป็นคร่าวๆไป นะครับก็ตัว งาน แนวทางของสีเนี่ยผมส่งเป็นรูปนะครับที่เป็น direction ของสีให้ทางแบรนด์พิจารณานะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสไตล์ที่อยากจะใช้กับตัวลายนี้ซึ่งก็จะทำเป็นขาวดำเหมือนเป็นลายเส้นแบบแบบ manga นะครับโดยที่ก็จะไม่ได้เหมือนกับใช้ตัวสีมากนักนะครับในการออกแบบก็อยากให้มันดูเป็นแบบเหมือนช่องการ์ตูน manga อะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบที่สุดท้าย ทางแบรนด์เลือกใช้นะครับก็จะเป็นโจกำลังเล่นเกมในมือถือซึ่งก็จะเป็นเกม Valorant นั่นแหละนะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ภาพลงไปในจอเพราะมันจะเล็กนะครับก็แต่ว่าแสงจากจอเนี่ยก็ฉายออกมาเป็นภาพนักกีฬาทั้งหกนะครับซึ่งอยู่ใน เหมือนเป็นช่องเฟรม ของแสงนะครับอันนี้ก็ลองทำเป็น direction ไปดูแล้วจะเป็นงานสีนะครับนี่ก็จะส่งลักษณะของการลงสีเป็น direction ไปให้ดูอันนี้ก็จะเป็นรูป reference ของงานที่เคยทำก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือแทนที่จะใช้ฟอร์มของแสงก็เป็นใช้ฟอร์มของหัวโจเลยใหญ่ๆเลยแล้วก็ ตัว พื้นที่ของหนวดนะตอนแต่ละเส้นเนี่ยก็จะจัดวางให้พอดีกับนักกีฬาทั้งหมดแล้วก็ใส่โลโก้ direction ของลายเนี้ยจะอยากจะทำเป็น ลักษณะคล้ายๆเสื้อยืดแบบแบบสกรีนที่มีการแบ่งพื้นที่สีชัดเจน สีจะไม่ได้ blend เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนแบบ อันนี้จะไม่ใช่เฟรมละ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร เป็นแบบท่า pose คล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่ นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่ในการแบบพุ่งออกมา แล้วก็มีโจเข้าไปเป็นส่วนร่วมของ pose นี้ด้วย นะครับ ข้างล่างก็ทำเป็นลักษณะมีเป็นแบบคล้ายๆเป็นพิกเซลนิดนึง ให้ให้รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นเกม e-sport นะ นะครับ ก็จะเหมือนชื่อ direction นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ Avenger อะไรเงี้ยนะครับ direction ของสีก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีลักษณะการ paint ๆหน่อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ไม่ใช่ สาม เนาะ ที่ส่งให้ทางแบรนด์พิจารณา สุดท้ายทางแบรนด์ก็เลือก นะ direction ที่สอง ผมก็เลยทำเป็นสเก็ตสีส่งไปให้นะครับ ก็จะเป็นเอาตัวข้อมูลของนักกีฬาทั้งหมดที่ทางแบรนด์ส่งมาให้เนี่ย มาลองสเก็ตนะลงไปในแต่ละส่วนให้ดูท่าทางให้ดู pose อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวสเก็ตที่ที่ส่งให้ ให้ดูโครงสีด้วย แต่ทีนี้ระหว่างที่จะทำตัวแบบจริงเนี่ย เนื่องจากทาง ทีมนักกีฬาก็จะมีการไปลงแข่งแล้วก็มีการเปลี่ยนสีผมทรงผม นะครับ ทางแบรนด์ก็เลยส่งข้อมูลใหม่มาให้ ผมก็อ่ะมีการปรับแบบนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นการตัดเส้นนะครับของตัว รูปทั้งหมด ซึ่งตัวนักกีฬาเนี่ยผมจะตัดเส้นไว้ครึ่งตัวจะเป็นแบบลักษณะนำไปใช้แยกได้แหละ นะครับ ในการที่เผื่อทางแบรนด์จะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นต่อ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจัด compose นะครับ ใส่รวมกันอีกทีในแบบจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเส้นด้วยนะครับ ตัวเส้นของแสงที่พุ่งออกมาจาก จอ มือถือที่โจเล่นเนี่ย ผมต้องมีการแบบระวังเรื่องของแสงที่ที่จะผ่านตัวจุดสำคัญอย่างตรงหน้ากำหนดของโจเนี่ยบริเวณหัวนั่นแหละนะครับ เพื่อไม่ให้เส้นมันไปบัง detail มากนะก็เลยทำเป็นลักษณะแบบเป็นเส้นขาดๆเหมือนเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะก็จะมีเส้นแบบเวลาเขาจะทิ้งทิ้งสีหรือทิ้งทิ้งอะไรที่เป็นจุดสำคัญที่พาดผ่านตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีการเว้น นะครับอ่ะก็จะมีการทิ้งเส้นทิ้งอะไร แล้วก็ เพิ่มลักษณะของการแบบทำเป็นคล้ายๆเป็นตัวเส้น spark เพิ่มเข้าไปนะเพื่อให้งานมันดูแบบตื่นเต้นมากขึ้นในแง่ลายเส้นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรูปของนักกีฬาทั้งหมดที่แยกไว้ก็ลงสีแยกไว้นะครับหกท่านแล้วก็ ก็นำทั้งหมดไปรวมกันตามแบบนะแล้วก็มีการปรับแสงปรับสีอะไรให้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็ส่งให้ทางแบรนด์ก็ทางแบรนด์ก็นำไปใช้ในการโปรโมทนะแล้วก็ออกมาเป็นลายเสื้อช่วงนี้ก็มีการ pre-order อยู่นะครับที่เพจของทาง Talon Esport Thailand นะใครสนใจก็เข้าไป สั่งซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะนี่ก็จะเป็นตัวโปรโมท pre-order ของทางเพจนะครับของ Talon นะครับ ก็สามารถเข้าไปจับจองกันได้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็นั่นก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับของการออกแบบ ลายเสื้อยืดให้กับทาง Talon e-Sport Thailand นะครับ ขอบคุณทาง Talon e-Sport นะครับที่ชวนร่วมสนุกนะครับออกแบบลายเสื้อยืดในครั้งนี้นะครับแล้วฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เดี๋ยวก็จะมีตัวคลิปต่างๆออกมาเรื่อยๆทางchannel นี้ให้ดูกันก็จะ เกี่ยวกับการเขียนการ์ตูนนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับ Joe Secret Agent นี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ